รุ่นนี้เป็นงานคอตตอนนะคะฉลุลายคอจีนนะคะ กระดุมด้านหน้านะคะรุ่นนี้มีหลายสีเลยนะคะนอนเนนกอไก่ 28 ค่ะรุ่นนี้นะคะ 1,250 ชมพูนะคะแล้วก็จะมีสีอื่นๆอีกมากมายนะเดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นทีละสีให้ดูนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็สวย รุ่นนี้จะใส่ได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานคอตตอนเนื้อจะนิ่มนะคะ ใส่สบาย อันนี้สีน้ำเงินค่ะ นี่ ใครชอบสีน้ำเงินนะคะ รับสีน้ำเงินได้เลยนอนเนนกอไก่ 28 ตัวเสื้อ 1,150 บาทค่ะ สีน้ำเงินค่ะ ส่วนตัวที่เราใส่คือสีชมพูนะคะ ใครชอบสีชมพูที่เราใส่ตามมาได้เลยค่ะ ชมพูแล้วก็น้ำเงินนะคะ อีกสีหนึ่งสีฟ้า ฟ้าจะเป็นฟ้าสดนะคะ เนี่ยฟ้าสดเห็นไหมนี่ค่ะ สีฟ้าสดนะคะ ไปคู่กับผ้าถุงสีฟ้าน้ำทะเลได้เลยนะคะ นี่เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าสดนะคะ แล้วก็อีกโทนหนึ่ง สีเขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์ไปกับฟ้าได้อยู่นะ เขียวมิ้นท์นะคะ อันนี้เขียวมิ้นท์นะ อันนี้เขียวมิ้นท์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสีผ้าถุงนะสองโทนเลย อันนี้คือส้มสด สีส้มสดเลยนะคะ ตัวนี้คือสีส้มนะ เป็นสีส้มสดค่ะ สีส้ม ส้มสด แล้วก็สีส้มอ่อน ส้มอ่อนก็ใส่กับผ้าถุงโทนสีส้มสดได้นะ ส้มอ่อน สีส้มค่ะ ส้มอ่อนนะคะ ส้มอ่อนนะคะ แล้วก็ ออกทางแดง อันนี้สีแดงนะคะ ตัวเสื้อสีแดง <coughs> สีแดง สีบานเย็น อันนี้สีบานเย็นนะคะ เสื้อสีบานเย็น แล้วก็ สีบานเย็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นมะเหมี่ยวนะเราเรียกมะเหมี่ยวนะ เป็นแบบว่าแดงอมม่วงๆหน่อยนะคะมะเหมี่ยว จริงๆมะเหมี่ยวต้องเข้ากับสีม่วงนะคะ เพราะเขามีความแบบแดงอมม่วงอะค่ะ นี่เข้ากันเลยเห็นไหม ใครรับสีมะเหมี่ยวนะคะมะเหมี่ยวอมม่วงนะตัวนี้นะคะ สีมะเหมี่ยวอมม่วงกับผ้าถุง A12 สีม่วงนะคะ แล้วก็ม่วงเลย อันนี้คือสีม่วงเลยค่ะ สีม่วงเข้ม นะคะ อันนี้คือสีม่วงเลยนะคะ เป็นม่วงเข้มนะคะ ม่วง นะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลือง สีเหลือง อันนี้เป็นเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายแล้วค่ะ คือสีเขียว เสื้อสีเขียวนะคะนอนเนนกอไก่ 28 นะคะ ตัวเสื้อนะ เป็นงานคอตตอนฉลุลายนะคะ ครบทุกสีแล้วค่ะ